สวัสดีแฟนๆช่องเก่งก่อนเกมทุกท่านครับ กลับมาเจอกับผมจารย์แปงเช่นเคย วันนี้เราไปกันต่อเลยนะครับ กับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอล ประจำวันศุกร์ที่ หก ธันวาคมครับ คัดมาให้แล้ว เจ็ด คู่เน้นๆเหมือนเดิม วันนี้นะครับจะมีทางฟุตบอลกันโชสไรตาลีนะครับลีกเอิงฝรั่งเศส บุนเดสลีกาเยอรมัน ลาลิกาสเปน รวมไปถึงเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษด้วยนะครับ ข้อมูลจัดหนักอัดแน่นเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเรามีกิจกรรมพิเศษมามอบให้กับเพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันนะครับ กับการทายผลฟุตบอลนะครับ สาม คู่ ในคู่ระหว่างอตาลันตาเจอเอซีมิลาน อินเตอร์เจอปาม่านะครับลิวเจอแบรดนะครับว่าทั้ง สาม คู่นี้เนี่ยจะจบลงด้วยผลสกอร์เท่าไหร่ ใครทายถูก หนึ่ง คู่นะครับรับไปเลย หนึ่งร้อย บาท สอง คู่ สองร้อย บาทนะครับแล้วก็ สาม คู่ ห้าร้อย บาทครับกติกาก็มีว่านะครับคอมเมนต์ทายผลมาได้เลยนะครับใต้โพสต์นี้พร้อมกับการกด subscribe ช่องของเรานะครับแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วย แล้วก็ติด แฮชแท็ก ชื่อช่องนะครับจารย์แปงวิเคราะห์บอลไว้ในคอมเมนต์ครับประกาศผลนะครับผ่านทาง ไลน์ แอด แอท เค เค จี แปดแปดแปด ทุกวันนะครับนอกจากการประกาศผลแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครอยากได้ตัวที่เด็ดนะครับตัวเน้นของจารย์แปงเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้าไปขอได้เลยนะครับบอกว่าตามมาจะต้อง TikTok นะครับผมอยากได้ทีเด็ดจารย์แปงแล้วก็ถ้าใครนะครับที่ชอบดูไลฟ์สดนะครับผมมีไลฟ์ในช่อง TikTok ทุกวันนะครับในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมาร่วมสนุกนะครับรวมมาร่วมพูดคุยกันได้นะครับแบบสดๆในทุกๆวันนะครับเอาละครับเมื่อวันนี้นะครับพร้อมกันแล้วเราไปลุยด้วยกันเลยไปลุยด้วยกันเลยดีกว่านะครับในคู่แรกนะครับก็ไปกันที่กันโชเซราตาลีนะครับในช่วงเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีอตาลันตาครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอซีมิลาน อันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมในตอนนี้นะครับทางอตาลันตาเนี่ยอยู่อันดับที่สองของตารางนะครับแข่ง สิบสี่ นัดนะครับชนะ สิบ เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงได้ถึง สามสิบหก ประตูนะครับเสีย สิบหก เก็บได้ สามสิบเอ็ด แต้มส่วนทาง เอซีมิลานนะครับผมเอ่อสิบ นัดนะครับเอ่อสิบสาม นัดนะครับชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ สาม นะครับยิงได้ ยี่สิบสาม ลูกเสียไป สิบสี่ ลูกเก็บได้ ยี่สิบสอง คะแนนรั้งอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับโดยเรทอัตราการชนะเนี่ยอยู่แค่เพียง สี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งของอตาลันตาเนี่ย เปอร์เซ็นต์ชนะเนี่ยถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็อัตราชนะในบ้านนะครับ แปดสิบสาม นะส่วนทางเอซีมิลานทีมเยือนอัตราชนะมีแค่ สามสิบสาม เท่านั้นนะครับแหมคู่นี้นี่ข่มกันเลยตั้งแต่ตารางคะแนนนะครับผลงานการเจอกัน สิบ นัดหลังสุดนะครับอตาลันตาชนะได้เพียงแค่ สาม เกมเท่านั้นนะครับเสมอไป สาม แล้วก็แพ้ไป สี่ เกมครับโดยผลล่าสุดนะครับเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับสองนัดนะครับเจอกัน สาม นัดนะครับมีโคปาอิตาเลียนัดหนึ่งด้วยนะครับก็เป็นทางอตาลันตานะที่เก็บเรียบนะครับชนะ สอง เกมเสมอ หนึ่ง เกมครับโดยเล่นในบ้านนะครับชนะก่อนที่ สาม ประตูต่อ สอง ต่อด้วยนะครับบุกไปชนะ สองหนึ่ง ในถ้วยบอลถ้วยนะครับแล้วก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับในบอลลีกเมื่อปีที่ผ่านมานั่นเองครับ อัตราการชนะนะครับผมของทางฝั่งอตาลันตาเนี่ยสิบเกมหลังสุดชนะเรทไปสี่เกมนะแพ้เรทไปห้าและก็เสมอไปหนึ่งเกมครับ over under ครับ over ไปเพียงสามเกมเท่านั้นนะครับที่เหลือ under นะครับแล้วก็มีเสมอเจ้ากันไปที่หนึ่งเกมด้วย ผลงานนะครับห้านัดหลังสุดของทางอตาลันตานี่ชนะรวดเลยนะครับโดยเกมที่แล้วนะครับก็บุกไปเอาชนะโรม่ามาที่สองประตูต่อศูนย์ส่วนผลงานในบ้านนะครับเกมล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะอูเดเนเซ่ไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับ อัตราการชนะสิบเกมหลังสุดเก็บได้แปดนะครับแพ้ไปสองเกมส่วน over under ครับ over ไปห้าแล้วก็ under ไปห้าครับอันนี้ก็ยังถือว่าทรงๆตัวนะอืมไม่ได้เอ่อดีมากอะไรนะครับกับการยิงเยอะนะส่วนทางเอซีมิลานนะครับผลงานห้าเกมหลังสุดก็ไม่แพ้ใครเช่นกันนะครับชนะไปสามเกมครับเสมอไปสองเกมเกมที่แล้วนะครับลงเล่นไปในฟุตบอลอิตาเลียนคัพนะครับหรือโคปาอิตาเลียเนี่ยก็ชนะซัสซูโอโลไปที่หกประตูต่อหนึ่งส่วนในลีกเกมล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านถล่มเอาชนะเอมโปลีไปที่สามประตูต่อศูนย์ครับ อัตราการชนะนะครับสิบเกมหลังสุดนะครับชนะเรทไปห้าเกมครับแล้วก็แพ้เรทไปห้าเกมสูงต่ำนะครับโอเวอร์ไปทั้งหมดหกนะครับ under ไปสี่เกมครับ มาดูเรื่องของความพร้อมกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับนัดต่อไปนะเนี่ยทั้งสองทีมต้องไปเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนนะครับอาตาลันตาจะต้องเล่นเจอกับเรอัลมาดริดนะครับซึ่งเกมสำคัญมากๆด้วยนะครับส่วนทางฝั่งของเอซีมิลานงานสบายกว่านะครับจะบุกจะเล่นในบ้านนะครับเจอกับเชเวนาซาเวดานะครับหรือว่าเรสตาเบลเกตนะครับก็ทั้งสองทีมนะครับมีเกมรออยู่กลางสัปดาห์หน้าทั้งคู่นะครับโดยความพร้อมนะครับผมทางฝั่งอตาลันตาเนี่ยจะขาดเหลือแค่เพียงจิอาลูก้าสคามักกานะครับศูนย์หน้าตัวเก่งที่บาดเจ็บเท่านั้นขณะที่ทางเอซีมิลานนะครับยังคงไร้ลูก้าโยวิชนะครับอิสมาเอลเบนาเซอร์แล้วก็อเล็กซานเดอร์ฟลอเรนซีนะครับก็ถือว่าเป็นสามตัวที่เจ็บมาตั้งนานอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีผลต่อการจัดทัพใดๆครับ โดยเรทเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งอตาลันตาที่เปิดมาราคาต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้นะครับจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ครับก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้อตาลันตาเนี่ยผลงานร้อนแรงมากกว่านะครับแต่ก็จะประมาทเอซีมิลานไม่ได้เช่นกันแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เมื่อกี้นี้นะครับอตาลันตายังต้องไปเล่นกับเรอัลมาดริดอยู่นะครับแล้วก็สถานการณ์ของอตาลันตาในแชมเปี้ยนส์ลีกเองเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับยังไม่การันตีเอาง่ายๆยังไม่การันตีนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะครับก็น่าจะต้องสำคัญอยู่แล้วก็ต้องไปเจอหวดกับเรอัลมาดริดที่ต้องการชัยชนะในวันนี้อาจจะมีแบ่งรับแบ่งสู้พอสมควรนะครับอาจจะมีการ rotation นักเตะนะครับหรือไม่ก็มีการเอ่อเรียกไงพักตัวหลักๆไปนะครับผมก็เลยเชื่อว่าวันนี้วัดใจนะผมเชื่อว่า เอซีมิลานจะเอาอยู่นะครับวันนี้ผมขอรองไว้ที่ปีศาจแดงดำ เอซีมิลานนะครับที่ราคาครึ่งลูกส่วนราคาสูงต่ำคู่นี้ผมมองว่าคือสถิติอย่างที่บอกไปครับแต่ละทีมเนี่ย เอซีมิลานหกสิบนัดหลังสุดนะครับโอเวอร์ไปหกนะครับส่วนทางอตาลันตาโอเวอร์ไปห้าก็ถือว่าอยู่ในอัตราที่รับได้นะสำหรับบอลสูงนะครับแล้วก็การเจอกันของคู่นี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ย เอ่อเดี๋ยวนะขอเช็คอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์ ยิงกันทุกเกมการันตีสองลูกนะครับผมว่าวันนี้วัดใจได้อยู่นะวัดใจได้อยู่แม้ว่าสิบเกมหลังสุดเนี่ยจะโอเวอร์ไปแค่สามนัดก็ตามนะครับวันนี้ผมขอวางสูงไว้นะครับที่ สองจุดเจ็ดห้า แล้วก็อยู่รอง เอ ซี มิลานไว้ที่ ศูนย์จุดห้า ครับ คู่ที่คู่ที่สองนะครับเรายังอยู่ที่ศึกกันโชเซเรียอานะครับจะลงสนามก่อนในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับอินเตอร์มิลานจะเปิดรังจูเซปเป้เมอันซ่านะครับหรือว่าซานซิโร่เนี่ยรับการมาเยือนของปาม่าครับโดยผลงานในลีกนะครับผมอินเตอร์มิลานอยู่อันดับที่สามนะครับแข่งสิบสามนัดนะครับชนะแปดเสมอสี่แพ้หนึ่งนะครับยิงได้สามสิบเอ็ดเสียสิบสี่นะครับเก็บได้ยี่สิบแปดแต้มนะครับส่วนทางปาม่านะครับผมลงสนามสิบสี่นัดนะครับชนะสามเสมอหกแพ้ห้ายิงได้ยี่สิบเสียไปยี่สิบสองนะครับเก็บได้สิบห้าคะแนนรั้งอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับเรทการชนะในบ้านนะครับผมของทางเจ้าถิ่นเนี่ยที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเยอะนะส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนะครับอัตราเรทชนะเนี่ยอยู่ที่แค่ สิบหก นะครับจุดเจ็ดเท่านั้นนะครับโดยผลงานนอกบ้านเนี่ยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นในซีซั่นนี้นะครับ อ่ะมาดูเรื่องของสถิติการเจอกันนะครับผมสิบเกมหลังสุดอินเตอร์นะครับชนะได้ห้าเกมนะครับเสมอไปเอ่อขออภัยอินเตอร์ชนะไปสี่นะครับเสมอไปสี่แล้วก็แพ้ไปสองนัดนะครับโดยเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับผมเจอกันทั้งหมดอ๋อไม่ไม่ไม่ได้เจอนะครับขออภัยก็เป็นการเอ่อเพราะว่าปาม่าเพิ่งเลื่อนชั้นกลับขึ้นมานะครับแต่ว่ามีเจอกันในโคปาอิตาเลียนะครับเมื่อช่วงต้นปีเมื่อสองปีที่ผ่านมาก็เป็นอินเตอร์นะครับเจ้ากับทางปาม่าไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเล่นในบ้านตัวเองนะครับโดยนะครับสถิตินะครับสิบเกมหลังสุดนะครับราคาแฮนดิแคปชนะได้แค่สามเกมเท่านั้นนะครับแล้วก็แพ้ไปเจ็ดเกมคือต่อเยอะเห็นไหมอินเตอร์จะต่อค่อนข้างเยอะนะครับ หนึ่งจุดห้า turn ทุกนัดนะครับเกือบทุกนัดนะครับแล้วก็มีนัดล่าสุดเนี่ยสองแต่ก็เสมอไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนราคา over under สิบเกมหลังสุดนะครับ over ไปสามนะครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็ under ไปห้าครับ อ่ะมาดูในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับห้าเกมหลังสุดอินเตอร์มิลานไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็ถ้ามองยาวๆเนี่ยสิบนัดหลังไม่แพ้เลยนะครับชนะแปดเกมเสมอไปสองเกมโดยเกมล่าสุดนะครับลงเล่นไปนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็ชนะทางเอแบร์ไลป์ซิกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนในลีกนัดล่าสุดนะครับก็บุกไปถล่มเวโรนามาที่ห้าประตูต่อศูนย์ครับ อัตราการชนะนะครับสิบเกมหลังสุดในเรทนะครับก็ชนะได้สี่เกมแพ้ไปหกเกมนะครับถือว่าไม่ค่อยน่าตามนะอินเตอร์คือต่อเยอะแล้วยิงไม่ค่อยขาดนะครับส่วนมากเกมที่ยิงขาดเนี่ยจะต่อเนี่ยแค่ หนึ่งจุดสองห้า แล้วก็ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ราคาศูนย์เท่านั้นนะครับที่จะยิงเขาแต่ถ้าเกิดต่อราคาเนี่ยราคาสองลูกหรือ หนึ่งจุดห้า เนี่ยแพ้ตลอดนะครับแล้วก็ over under นะครับสิบนัดหลังสุด over ไปสี่ under ไปหกเกมครับ ขณะที่ทางปาม่านะครับห้านัดหลังสุดนะครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับโดยเกมที่แล้วนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เปิดบ้านเอาชนะลาซิโอนะไม่ธรรมดานะสามประตูต่อหนึ่งส่วนเกมเยือนนัดล่าสุดนะครับก็บุกไปเอาชนะเวนิสน้องใหม่นะครับที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาด้วยกันนี่แหละที่สองประตูต่อหนึ่งครับ อัตราการชนะนะครับ over rate อ่าขออภัยอ่า rate handicap นะครับสิบนัดหลังสุดเนี่ยปาม่าชนะได้ถึงหกเลยนะแล้วก็แพ้ไปสี่เกมครับส่วน over under นะครับ over ไปห้านะครับ under ไปสี่แล้วก็เสมอตัวไปหนึ่งครับมาดูเรื่องความพร้อมดีกว่าวันนี้อินเตอร์นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับอินเตอร์เนี่ยนัดต่อไปนะครับจะต้องเล่นไปบุกเยือนเลเวอร์คูเซ่นนะครับอีกสี่วันส่วนทางฝั่งปาม่าสบายๆครับรออีกหนึ่งอาทิตย์เพื่อที่จะไปเล่นในกันโชเซเรียนัดต่อไปนะครับไม่ได้เหนื่อยอะไรนะครับโดยทางอินเตอร์มิลานวันนี้จะขาดอาชาบี้นะครับ ดิเจนาโร่นะครับประตูมือสองแล้วก็ทางเบนจามินปาวาที่บาดเจ็บคือขาดสองกองหลังนะครับแต่อินเตอร์กองหลังเจ็บบ่อยอยู่แล้วส่วนทางฝั่งของปาม่านะครับจะขาดเออสองตัวหลักนะครับอย่างเนี่ยอันเดรียนนะครับเบอร์นาเบกราเซียแล้วก็กราเบียลนะครับชาปอติเย่ที่ได้รับบาดเจ็บไปครับ มาว่ากันถึงเรื่องราคาต่อรองเห็นไหมเมื่อกี้ผู้อยู่แมปแมปอินเตอร์ช่วงหลังต่อเยอะไม่เคยกินราคานะครับแล้วก็นัดต่อไปเนี่ยต้องบุกไปเยือนทางเลเวอร์คูเซ่นด้วยนะครับไม่ว่าอินเตอร์เนี่ยจะยังไม่เสียประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ยังไม่แพ้แต่กับการบุกไปเยือนเลเบอร์ของทางชาบีอลองโซที่กำลังร้อนแรงเนี่ยล่าสุดเนี่ยเพิ่งเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกมาได้ด้วยเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับอินเตอร์ต้องวันนี้เชื่อว่า rotation เกือบยกทีมนะครับแล้วก็กับการเจอปาม่าเนี่ยผมมองว่าเขาน่าจะเอาแค่ชนะคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะกับราคาต่อสองลูกเนี่ยอยู่รองมาได้เลยนะครับเชื่อว่าวันนี้เต็มที่ชนะแค่เม็ดเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับอินเตอร์มิลานส่วนราคาสูงต่ำนะครับที่ สามจุดห้า นะครับคู่นี้อย่างที่บอกไปครับอินเตอร์คงไม่น่าจะบี้อะไรเยอะมากมายนะครับแล้วก็ปาม่าเองเนี่ยก็คงมาเน้นตั้งรับนะครับไม่ให้เสียไว้ก่อนนะครับคู่นี้ไปทั้งต่ำนะครับปาม่าเอออยู่ที่รองปาม่านะครับสองลูกแล้วก็วางที่ต่ำไว้นะครับที่ สามจุดห้า ครับ คู่ต่อมาคู่ที่สามนะครับเราไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสในช่วงเวลาตีหนึ่งครับจะเป็นการพบกันระหว่างลิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของแบรดนะครับคือทั้งสองทีมนี้ก็มีกลางสัปดาห์ทั้งคู่ด้วยนะครับก็ตารางคะแนนในตอนนี้นะครับลิวอยู่อันดับที่สี่นะครับแบรดปีนี้ผลงานไม่ดีนะครับร่วงตอนนี้อยู่อันดับที่สิบเอ็ดครับแข่งมาสิบสามนัดเท่ากันนะครับเจ้าถิ่นนะครับชนะห้าเออชนะหกนะครับเสมอห้าแพ้สองนะครับเก็บได้ยี่สิบสามคะแนนส่วนทางแบรดนะครับชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้ไปเจ็ดนะครับเก็บได้สิบหกคะแนนอัตราการชนะนะครับเล่นในบ้านนะครับของลิวเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีเป๊ะๆเลยนะครับส่วนทางฝั่งของแบรดนะครับอัตราชนะเกมเยือนเนี่ยแค่ สิบหกจุดเจ็ด เท่านั้นนะครับเล่นเกมเยือนไม่ดีนะแบรดในปีนี้ ผลงานสิบเกมหลังสุดนะครับผมลิวชนะแบรดได้แค่สองเกมนะครับเสมอไปสี่แล้วก็แพ้ไปสามเกมครับโดยเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับสองเกมเนี่ยลิวไม่แพ้เลยนะครับชนะในบ้านตัวเอง หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็บุกไปเจ้าที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งราคาแฮนดิแคปสิบเกมหลังสุดนะครับลิวชนะเรทได้แค่นัดเดียวเท่านั้นด้วยนะครับแล้วก็ชนะแค่ครึ่งเดียวเห็นไหมต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับชนะ หนึ่งศูนย์ กินไปครึ่งนึงและก็นอกจากนั้นเนี่ยไม่กินเรทเลยนะครับผมแพ้ไปเจ็ดเสมอไปสองเกมครับส่วน over under ครับ over สองนะครับ under เจ็ดนะครับแล้วก็จะมีเสมอตัวไปหนึ่ง หนึ่งนัดนะครับ ผลงานนะครับห้าเกมหลังสุดของลิวนะครับก็หนักไปทางเสมอนะครับเสมอไปสามเกมชนะได้สองเกมครับโดยเกมล่าสุดนะครับบุกไปเจ้ากับมงปริเยมาที่สองประตูต่อสองราคาแฮนดิแคปสิบนัดหลังสุดดูดีเลยนะครับชนะเรทได้แปดเกมนะครับแล้วก็แพ้เรทไปสองเกมเท่านั้น over under ครับ over ไปห้านะครับแล้วก็ under ไปห้าอันนี้ค่อนข้างสูสีนะครับ ในทางแบรดนะครับผลงานห้าเกมหลังสุดนะครับแพ้ไปถึงสามนะครับชนะสองเกมโดยเกมล่าสุดนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นการเปิดบ้านเอาชนะสตาร์บรูกไปที่สามประตูต่อหนึ่ง ราคาแฮนดิแคปนะครับสิบเกมหลังนะครับกินเรทไปห้าเลยนะนะครับแล้วก็แพ้เรทไปสามนะครับเสมอไปสองเกมครับ over under ครับ over ไปห้า under ไปห้าอันนี้ก็ค่อนข้างสูสีนะครับสำหรับทั้งสองทีมนี้โดยเรทคู่นี้นะครับเป็นทางลิวที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่สองลูกครับก็อย่างที่บอกไปครับแบรดเจอกับลิวเนี่ยผลงานค่อนข้างดีนะแต่ว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็พลาดไปนิดหนึ่งไม่ชนะนะครับแล้วก็บุกมาแพ้ลิวมาด้วยที่หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ผมมองว่าทั้งสองทีมนี้อ่ะเดี๋ยวขอสักครู่หนึ่งเมื่อกี้ลืมไปหน่อยนะครับว่าทั้งสองทีมจะต้องไปเจออะไรนะครับโอ้ลิวสบายๆนะเล่นในบ้านเจอกับสตวมกราดนะครับแต่สตวมกราดเนี่ยในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็สองนัดหลังในฟอร์มดีนะชนะได้หมดนะครับก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับส่วนทางฝั่งของแบรดนะครับจะเล่นในบ้านเหมือนกันเลยนะครับก็จะเปิดบ้านรับการมาอย่าง พี เอช วี ไฮโฮเฟนนะครับซึ่งทางฝั่งแบรดเนี่ยจะเตะวันอังคารนะส่วนทางลิวได้พักมากกว่านะครับจะเตะที่วันพุธนะครับผมมองว่าวันนี้ยังไงก็เต็มที่ทั้งสองทีมแน่นอนนะครับลิวต้องมองถึงชัยชนะนะครับเพื่อที่จะขยับทำแต้มนะครับเข้าไปเผื่อด้วยลุ้นได้ลุ้นแชมป์ในช่วงปลายซีซั่นนะครับแต่ว่าจากอัตราต่อรองที่เปิดมานะครับมันไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ด้วยนะครับแล้วก็แบรดเนี่ยช่วงนี้ถือว่าอยู่ในช่วงหลังพิงฝานะครับคู่นี้ ผมก็ยังเอ็นเอียงอยู่นะครับสามคู่แล้วเนี่ยผมมองว่าทีมเยือนนะครับมีโอกาส ที่จะไม่แพ้นะครับวันนี้ผมขอไปที่ทางฝั่งแบรดดีกว่านะครับที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า เต็มที่แค่หูแหว่งนะครับแต่ว่าคู่นี้เนี่ยข้ามได้ข้ามดีกว่าผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ริวมันอาจจะเฉือนชนะก็ได้นะครับแต่โอกาสที่จะยิงขาดเนี่ยผมว่าเป็นไปไม่ได้นะครับส่วนราคาสูงต่ำคู่นี้นะครับผมแนะนำให้ไปที่ต่ำดีกว่านะครับมองดักมองจากเรทแล้วเนี่ยไม่น่าจะสูงนะครับสำหรับคู่นี้อยู่ที่ต่ำที่ สองจุดห้า ครับ คู่ที่สี่นะครับเราไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับที่บ้านของสตุตการ์ดนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอูนิโอนเบอร์ลินหรือว่าที่เราคุ้นปากกันว่ายูเนียนเบอร์ลินนั่นแหละนะครับจะแข่งกันในเวลาตีสองครึ่งนะครับคืนวันนี้โดยผลงานล่าสุดในลีกนะครับสตุตการ์ดอยู่อันดับที่เก้าของตารางยูเนียนเบอร์ลินอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางนะครับก็ถือว่าไม่ต่างกันมากนะครับมีแต้มห่างกันคะแนนเดียวเท่านั้นโดยทางสตุตการ์ดนะครับลงเล่นมาแล้วสิบสองนัดนะครับชนะสี่เสมอห้าแพ้ไปสามเก็บได้สิบเจ็ดคะแนนส่วนทางฝั่งของยูเนียนเบอร์ลินนะครับชนะสี่เสมอสี่แพ้สี่แหมผลงานสม่ำเสมอเหลือเกินนะครับเก็บได้สิบหกคะแนนครับอัตราการชนะนะครับสตุตการ์ดเล่นในบ้านเนี่ยชนะอัตราชนะใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางฝั่งยูเนียนเบอร์ลินนะครับอัตราการชนะในการเล่นในเกมเยือนเนี่ยคล้ายๆกับเอ่อลิวเมื่อกี้เอ่อแบรดเมื่อกี้เลยนะครับที่ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือแข่งมาหกนัดเนี่ยชนะเกมเดียวนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสามเกมครับ สถิติการเจอกัน สิบ นัดหลังสุดนะครับสตุตการ์ดชนะได้ สาม เกม เสมอไป สี่ แพ้ไป สาม นะครับ สาม นัดหลังสุดที่เจอกันมาเมื่อปีซีซั่นที่แล้วเนี่ยชนะรวดเลยนะทางสตุตการ์ดนะครับเกมแรกเนี่ยเล่นในบ้านบุกมาชนะยูเนียนเบอร์ลินได้ก่อน สาม ประตูต่อศูนย์ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับก่อนที่จะไปแข่งกันในบอลถ้วยนะครับก็เป็นยูเนียนเบอร์ลินที่แพ้ไปที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์แล้วก็กลับมาเล่นกันในลีกอีกทีหนึ่งเดือนมีนาคมนะครับก็แพ้สตุตการ์ดอีก สอง ประตูต่อศูนย์ไม่ค่อยดีนะครับยูเนียนเบอร์ลินในการเจอกับทางสตุตการ์ดในช่วงหลังๆมาแล้วก็แฮนดิแคปนะครับสิบเกมหลังสุดนะครับสตุตการ์ดชนะไป ห้า เกมนะครับแล้วก็แพ้ไป ห้า เกมเหมือนกันนะครับส่วน over under นะครับ over ไป สี่ นะครับ under ไป หก สำหรับการเจอกันของทั้ง สอง ทีม โดยนะครับ สอง นัดหลังสุดจบต่ำนะจ๊ะจบต่ำนะจ๊ะระวังไว้หน่อยนะครับ อ่าแล้วก็สตุตการ์ดนะครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดก็ชนะ สอง เกม เสมอ หนึ่ง เกม แพ้ไป สอง เกมครับโดยเกมที่แล้วนะครับก็เพิ่งไปเล่นมาในเอ่อเดเบโพคารอบที่สองเอ่อรอบที่สองถูกแล้วครับก็เป็นการบุกไปเอาชนะนะครับทางเรเกนส์บวกไปที่ สาม ประตูต่อศูนย์ส่วนในลีกนัดล่าสุดนะครับบุกไปเจ้ากับเบรเมนมาที่ สอง ประตูต่อสอง สิบ นัดหลังสุดนะครับกินเรทนะครับชนะแฮนดิแคปไปแค่ สี่ นัดนะครับแพ้ไป หก นะครับแล้วก็เสมอไป หนึ่ง over under ครับ over ไป สี่ นะครับแล้วก็ under ไป หก แต่ว่า สาม เกมหลังนะครับอ่าต้องเรียกว่า สี่ จาก ห้า เกมหลังสุดเนี่ย over ทั้งหมดนะครับก็มีลุ้นเชียร์ได้อยู่นะครับช่วงนี้กำลังยิงเยอะเลยนะครับสำหรับสตุตการ์ดขณะที่ทางยูเนียนเบอร์ลินนะครับผลงานไม่ดีเลยนะครับช่วงนี้ ห้า เกมหลังสุดแพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง นะครับโดยเกมที่แล้วก็พ่ายคาบ้านต่อเลเวอร์คูเซ่นไปที่ หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับราคาแฮนดิแคป สิบ นัดหลังชนะเรทได้แค่ สาม เกมนะครับแพ้ไป เจ็ด over under ครับ over แค่เพียง สอง นะครับแล้วก็ under ไป เจ็ด นะครับเสมอไป หนึ่ง เกมโดยนัดต่อไปของอ่าไปดูนัดต่อไปดีกว่าเพราะว่าสตุตการ์ดเนี่ยจะต้องไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับสตุตการ์ดจะต้องไปเล่นในบ้านนะเจอยังบอยสบายๆเล่นวันพุธด้วยนะครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มได้นะครับส่วนทางยูเนียนเบอร์ลินนะครับเกมต่อไปก็ในลีกนี่แหละอาทิตย์หน้านะครับเล่นในบ้านกับโบคุม อ่ะมาดูเรื่องของราคาต่อรองนะครับวันนี้สตุตการ์ดเป็นต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดห้า ครับคู่นี้นะครับอย่างที่บอกไปช่วงหลังๆมาเนี่ยไม่ค่อยจะสูงสักเท่าไหร่ด้วยนะครับแล้วก็ผลงานการเจอกันช่วงหลังๆก็มักจะต่ำด้วยแต่ว่าวันนี้ผมมองว่ามันถึงเวลาแล้วทุกอย่างมันต้องถึงเวลาของมันนะครับอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็กระแสตอนนี้มันอิงได้นะราคาจ่ายสูงสุดที่ สองจุดเจ็ดห้า เนี่ยมันจ่ายแค่ สองจุดหนึ่งเก้า เท่านั้นถือว่าจ่ายอัตราจ่ายไม่เยอะนะครับเชื่อว่าคู่นี้วางสูงไว้ได้เลยนะครับส่วนราคาต่อรองนะครับคู่นี้ผมเชื่อว่ามีโอกาสที่สตุตการ์ดจะเอาชนะได้นะครับคู่นี้วางไว้ได้เลยนะครับผมเชื่อว่าเล่นในบ้านอย่างที่บอกไปครับเล่นทีวันพุธนะครับแล้วก็เจอทีมไม่ได้แข็งมากยังบอยด้วยเล่นในบ้านอีกนะครับก็เชื่อว่าวันนี้สตุตการ์ดสบายๆนะครับกินลุ้นกินเต็มได้ไม่ยากครับที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ด ห้า คู่ต่อมานะครับเราไปกันที่ฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับลงสนามหนึ่งคู่ในเวลาตีสามตรงเซลตาบิโก้ครับจะเปิดรังรับการมาเยือนของเรอัลมายอร์กา โดยผลงานนะครับในลีกนะครับแข่งมาแล้วทีมละเซลตาบิโก้แข่งมาสิบห้านะมายอร์กาแข่งมาสิบหกโดยเซลตาบิโก้อยู่อันดับที่สิบสองของตารางนะครับชนะห้าเสมอสามแพ้เจ็ดนะครับเก็บได้สิบแปดคะแนนอัตราการชนะในบ้านเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่ากลางๆนะครับส่วนทางมายอร์กานะครับแข่งสิบหกนัดชนะเจ็ดเสมอสามแพ้ไปหกนะครับเก็บได้ยี่สิบสี่คะแนนรั้งอยู่อันดับที่หกผลงานดีกว่านะครับแล้วก็อัตราการชนะเกมเยือนเนี่ยเยอะเลยนะแข่งไปเจ็ดเกมนะครับชนะสี่แพ้สามนะครับอัตราอยู่ที่เรทอยู่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ครับ สถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับสิบนัดหลังนะครับโอ้โหเซลตาบิโก้ไม่ค่อยดีนะชนะมายอร์กาได้นัดเดียวเท่านั้นนะครับแพ้ไปห้าแล้วก็เสมอไปสี่โดยเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับทั้งสองเกมเซลตาบิโก้แพ้คาบ้านต่อมายอร์กาไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนที่จะกลับไปเล่นที่บ้านของมายอร์กาเนี่ยแล้วก็เสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอัตรานะครับ ต่อรองสิบนัดหลังสุดนะครับเซลตาบิโก้นะครับชนะเรทได้สองเกมนะครับเสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปถึงเจ็ดเกมด้วยกันนะครับโอ้โหต้องบอกว่าแพ้เยอะมากนะครับส่วน over under นะครับ over ไปสามเกมเท่านั้นนะครับ under ไปหกนะครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมครับ ฟอร์มล่าสุดนะครับของเซลตาบิโก้เพิ่งไปเล่นมาในโกปาเดเรรอบสองนะครับก็ถล่มโอ้โหถล่มหมูนะครับอย่างซาลามันติโน่ไปถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์เรียกความมั่นใจมาได้นะครับแต่ว่าผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับโดยเกมที่แล้วในลีกบุกไปพ่ายเอสปันยอนมาที่หนึ่งประตูต่อสามส่วนในลีกเกมล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านเจ้ากับทางฝั่งของเอ่อที่เล่นในบ้านนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเจ้ากับบาร์เซโลนาไปที่สองประตูต่อสองครับอัตรานะครับต่อรองสิบเกมหลังสุดนะครับก็ชนะเรทไปได้ห้าเกมนะครับแพ้ไปสองเสมอไปสองเกมครับแล้วก็ไม่ออกราคาหนึ่งเกมนะครับแล้วก็ over under นะครับ over ไปห้า under ไปสามเสมอตัวไปหนึ่งเกมก็ถือว่ายังอยู่ในอัตราที่โอเคอยู่ ส่วนทางทัพชาวเกาะมายอร์กานะครับผลงานห้านัดหลังสุดชนะสองแพ้สามครับ โดยเกมที่แล้วนะครับพ่ายคาบ้านแบบยับเยินเลยนะครับต่อบาร์เซโลนาไปที่ห้าประตูต่อหนึ่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาส่วนผลงานในนอกบ้านนัดล่าสุดนะครับก็บุกไปเอาชนะลาสปามาสมาได้นะครับที่สามประตูต่อสอง อัตรานะครับการชนะสิบเกมหลังสุดนะครับต่อรองเนี่ยชนะไปห้าแล้วก็แพ้ไปห้าก็ถือว่าเป็นทีมที่ แหมไม่น่าตามสักเท่าไหร่นะครับเอาแน่นอนไม่ได้แล้วก็อัตราการยิงสูงต่ำนะครับชนะหกนะครับโอเวอร์ไปหกแล้วก็ under ไปสี่เกมครับ โดย เรทวันนี้นะครับของคู่นี้เป็นทางเซลตาบิโก้ที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า คู่นี้เปิดราคามาแปลกมากเลยราคาเนี่ยมันเหมือนว่าจะให้เซลตาบิโก้เป็นฝ่ายชนะนะครับทั้งที่ฟอร์มก็ไม่ได้เหนือกว่ามายอร์กาแล้วก็สถิติเนี่ยโดนข่มมาเยอะแล้วดันเปิดมาเยอะด้วยนะครับผมว่าคู่นี้ มีโอกาสนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อเหมือนคู่ที่แล้วเนี่ยทุกๆอย่างมันต้องมีเวลาของมันนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เซลตาบิโก้ราคาแบบนี้ยังไงผมไม่กล้าสวนจำได้ไหมเมื่อสองวันก่อนผมให้เชียร์ทีมอะไรไปผมจำไม่ได้แล้วนะครับสุดท้ายก็เป็นราคาเนี่ยมันมาตามนั้นเป๊ะๆเลยนะครับผมก็เลยวันนี้ตามกระแสไปดีกว่านะครับอย่าไปสวนกระแสเลยช่วงนี้นะครับเชียร์ไปที่เซลตาบิโก้เลยนะครับที่ราคา ศูนย์จุดห้า ส่วนราคาสูงต่ำคู่นี้ก็ง้างมาให้ไปที่สูงเหมือนกันนะครับคู่นี้ก็วัดใจได้นะครับเชื่อว่าน่าจะมีอย่างต่ำสองประตูขึ้นไปนะครับวันนี้วางสูงไว้ที่สองเม็ดครับ คู่ต่อมานะครับคู่ที่หกนะครับเราไปกันที่บอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับโอแชร์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแชมป์เก่าปารีสแซงต์แชร์แมงครับในเวลาตีสามตรง โดยนะครับผลงานในลีกนะครับโอแชร์เนี่ยอยู่อันดับที่แปดนะครับแข่งสิบสามนัดชนะหกเสมอหนึ่งแพ้หกเก็บได้สิบเก้าคะแนนส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับยังคงรั้งจ่าฝูงนะครับแข่งสิบสามนัดชนะสิบนะครับเสมอสามเก็บได้สามสิบสามคะแนนเรทชนะในบ้านนะครับของทางโอแชร์เนี่ยอู้ดีนะเล่นในบ้านดีนะชนะห้าแพ้หนึ่งนะครับชนะไปถึงเรทเนี่ยถึง แปดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเกมเยือนยังไม่แพ้ใครนะครับ เสมอสองชนะสี่นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าอัตราของโอแชร์เนี่ยสูงกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็ผลงานสิบนัดหลังสุดโอแชร์ชนะได้สองเกมนะครับแล้วก็แพ้ปารีสไปห้าเกมเสมอไปสามเกมครับโดยเกมล่าสุดนะครับที่เจอกันมาก็เป็นทางปารีสแซงต์แชร์แมงที่บุกเอาชนะโอแชร์ไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนราคาต่อรองสิบเกมหลังนะครับชนะเรทไปห้าเกมนะครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสี่สำหรับโอแชร์นะครับโอเวอร์เนอร์ครับโอเวอร์ไปสามนะครับเสมอไปสองแล้วก็ under ไปห้าเกมครับ อ่ะมาว่ากันที่ฟอร์มการเล่นล่าสุดนะครับโอแชร์ผลงานโอเคนะชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับโดยเกมที่แล้วเนี่ยก็บุกไปพ่ายทางตูลูสมาที่ศูนย์ประตูต่อสองส่วนในบ้านนัดที่แล้วนะครับก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะอองเช่ไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์อัตราการชนะสิบเกมหลังสุดนะครับชนะไปหกนะครับแพ้ไปสี่ over under ครับ over ไปถึงเจ็ดนะ under ไปสองแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมก็ถือว่าตามสูงได้นะสำหรับโอแชร์แล้วก็ส่วนทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมง นะครับผลงานห้านัดหลังสุดชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับโดยเกมที่แล้วเพิ่งพลาดท่ามานะครับก็เปิดบ้านเจ้ากับน้องไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนผลงานเกมเยือนนัดล่าสุดนะครับก็บุกไปชนะอองเช่มาที่สี่ประตูต่อสองครับอัตราการชนะนะครับสิบเกมหลังสุดชนะไปแค่สี่นัดนะครับแพ้ไปห้าแล้วก็เสมอตัวไปหนึ่ง over under ครับ over ไปแค่สองนัดนะครับเสมอสองนัดแล้วก็ under ถึงหกเกมปารีสจะมีเกม ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคือปารีสเนี่ยตอนนี้สถานการณ์เขาเนี่ยอยู่ในโซนที่เขาเรียกว่ายังไงตกรอบแบบตกรอบสนิทเลยไม่มีเพลย์ออฟนะครับสำคัญมากๆจะต้องบุกไปเยือนเรดบูลซาลซ์บวกนะครับผมว่าน่าจะมีการ rotation นักเตะหลายคนเพื่อที่จะพักไว้เพื่อเก็บความสดนะครับในการลุยกับ ซาลซ์บวกในวันพุธที่วันอังคารที่จะถึงนี้นะครับส่วนโอแชร์สบายๆนะฮะเตะอาทิตย์หน้ากันลองนะครับเล่นไปเล่นกลับไปเล่นในบ้านนะครับ แล้วก็ ความพร้อมเออขอไปเรทในเกมนี้นะครับเป็นปารีสบุกมาต่อที่ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองอ่า สามจุดสองห้า ครับก็อย่างที่พูดไปนะครับปารีสมีเกมสำคัญรออยู่นะครับน่าจะไปโฟกัสกับเกมนั้นมากกว่าแล้วก็น่าจะพักตัวหลายคนนะครับแล้วก็โอแชร์เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีนะครับชนะในการที่บอกไปแพ้ไปเกมเดียวในซีซั่นนี้นะครับผมเชื่อว่าวันนี้ก็มันก็คงไม่ถึงมองไปถึงชนะหรอกนะครับเต็มที่เนี่ยอาจจะได้แค่เพียงเสมอแต่ผมเชื่อว่าแพ้นะครับแต่ว่าแพ้ไม่ขาดนะครับวันนี้เชียร์ไปที่โอแชร์ได้นะครับที่ราคา หนึ่งจุดห้า นะครับหรือลูกครึ่งส่วนราคาสูงต่ำคู่นี้ไม่แนะนำนะครับวางต่ำไปเลยได้นะครับที่ สามจุดสองห้า ครับ และคู่สุดท้ายวันนี้นะครับเราไปปิดท้ายกันที่ เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับมีลงสนามหนึ่งคู่เหมือนกันนะครับในเวลาตีสามตรงจะเป็นการเจอกันระหว่างเบอร์ลี่ครับเปิดลังเทิร์ฟมัวรับการมาเยือนของมิดเดิลสโบรหรือเดอะโบโรนั่นเองโดยตารางคะแนนณปัจจุบันนะครับเบอร์ลี่รั้งอันดับที่สองของตารางนะครับแข่งสิบสี่นัดเออแข่งสิบแปดนัดนะครับชนะสิบเสมอหกแพ้สองนะครับเก็บได้สามสิบหกคะแนนส่วนทางมิดเดิลสโบรนะครับรั้งอันดับที่ห้านะครับแข่งสิบแปดนัดชนะเก้าเสมอสามแพ้หกเก็บได้สามสิบแต้มนะครับอัตราการชนะในบ้านของเบอร์ลี่ในซีซั่นนี้นะครับก็แข่งมาแปดนัดชนะห้าเสมอสามยังไม่แพ้นะครับเรทอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้า ส่วนทางมิดเดิลสโบรนะครับการเล่นเป็นเกมเยือนปีนี้นะครับแข่งแปดนัดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สามอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะครับวันนี้สนุกแน่คู่นี้นะครับโดยผลงานนะครับสิบเกมหลังสุดที่เจอกันมาเบอร์ลี่ชนะได้สี่เกมเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปสามนัดครับโดยเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับก็เป็นทางเบอร์ลี่เนี่ย ที่เอ่อเมื่อสองซีซั่นก่อนสิขออภัยเพราะว่าเบอร์ลี่เพิ่งตกชั้นลงมานะครับเบอร์ลี่ไปชนะไปได้ทั้งไปและกลับนะครับชนะเอ่อก่อนในบ้าน สามหนึ่ง แล้วก็บุกไปชนะที่เอ่อริเวอร์ไซด์ที่สองประตูต่อหนึ่ง อัตราเรทการเจอกันนะครับสิบเกมหลังสุดเบอร์ลี่ชนะได้ห้านะครับแพ้ไปสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งนะครับ over under ครับ over ไปแค่สามนัดนะครับแล้วก็ under ไปเจ็ดเกม ผลงานล่าสุดนะครับของเบอร์ลี่เนี่ยชนะรวดมาแล้วสี่นัดติดต่อกันนะครับแล้วก็ผลงานห้าเกมหลังชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับโดยเกมที่แล้วก็บุกไปเอาชนะสโต๊กซิตี้มาที่สองประตูต่อศูนย์และที่สำคัญนะครับผมเจ็ดนัดหลังสุด clean sheet หมดเลยนะครับไม่เสียประตูนะครับสำหรับเออขอไปห้านัดหลังสุดนะครับ clean sheet หมดเลยไม่เสียประตูนะครับสำหรับทางเบอร์ลี่โดยนะครับแฮนดิแคปสิบนัดหลังนะครับชนะชนะมาแล้วห้าเกมติดต่อกันนะครับแล้วก็สิบนัดเนี่ยชนะหกแพ้ไปสี่ครับแต่ว่าไม่มี over เลยนะครับ under ไปเก้าแล้วก็เสมอไปหนึ่งครับสำหรับเบอร์ลี่ ส่วนทางฝั่งของเดอะโบโรนะครับก็สิบเกมหลังสุดอ่ะขอไปนับห้าเกมก็พอนะครับอ่าห้าเกมหลังสุดชนะสี่นะครับแพ้หนึ่งโดยเกมที่แล้วนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะเฮาซิตี้ไปที่สามประตูต่อหนึ่งครับราคาแฮนดิแคปนะครับสิบนัดหลังนะครับโบโรชนะได้ห้าแล้วก็แพ้ไปห้าเกมครับส่วน over under ครับ over ไปเยอะนะ over ไปหกนะครับ under ไปสามแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมครับ อ่ะเรทต่อรองเกมนี้นะครับเป็นทางเดอะเอ่อเป็นทางเบิร์นลี่นะครับที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่แค่เพียง สองจุดสองห้า เท่านั้นนะครับผมเชื่อว่าคู่นี้เล่นในบ้านเบิร์นลี่ด้วยโอกาสที่จะสูงมากกว่าสองเมตรขึ้นไปเนี่ยผมว่ายากนะครับวันนี้คู่นี้วางต่ำไว้ก่อนได้เลยนะครับที่ สองจุดสองห้า แล้วก็มาเน้นได้นะครับที่ต่อเบิร์นลี่นะครับที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า นะครับด้วยฟอร์มแบบนี้นะครับชนะเรทมาแล้วห้าเกมติดต่อกันนะครับแล้วก็ชนะรวดมาด้วยห้าเกมติดนะครับผมเชื่อว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับสำหรับทางเจ้าถิ่นนะครับวันนี้เชียร์ได้เลยที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า เบิร์นลี่ชนะแน่นอนนะครับ อ่ะและนี่ก็คือบทสรุปทั้งหมดนะครับของเจ็ดคู่ทีเด็ดของจารย์แปงในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงกันให้อีกทีนึงเนาะก็คู่แรกนะครับอตาลันตากับ เอ ซี มิลานนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่ เอ ซี มิลานเชื่อว่าน่าจะมีแต้มกลับออกไปนะครับส่วนคู่อินเตอร์กับปาม่านะครับผมก็ไม่คิดว่าปาม่าจะมีแต้มกลับกลับออกไปหรอกแต่ด้วยราคาที่เปิดมาสองลูกเนี่ยคู่นี้ผมว่าอยู่รองที่ปาม่าไว้ดีกว่านะครับอินเตอร์ยิงไม่ขาดนะครับลิวกับแบรดนะครับคู่นี้ผมก็อิงไปทางฝั่งทีมเยือนเหมือนกันที่แบรดนะครับเชื่อว่าน่าจะต้านไหวนะฮะแล้วก็สตุตการ์ดกับยูเนียนเบอร์ลินนะครับคู่นี้มั่นใจมากนะครับเชียร์ไปเลยนะครับที่สตุตการ์ดน่าจะเก็บสามคะแนนในบ้านได้นะครับเซลตาบิโก้กับมายอร์ก้านะครับคู่นี้ราคาแปลกๆนะครับอยู่ดีก็ให้เซลตาต่อมาที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมว่าวัดใจนะครับตามกระแสไปที่เซบีย่าเออเซลตาบิโก้ดีกว่านะครับที่ ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วคู่ที่หกนะครับโอแชร์กับปารีสแซงต์แชร์แมงปารีสแซงต์แชร์แมงมีเกมสำคัญนะครับรออยู่นะครับต้องชนะเท่านั้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกวันนี้นะครับน่าจะปล่อยนะครับชนะเต็มที่ลูกเดียวนะครับวางข้างโอแชร์ไว้ที่ หนึ่งจุดห้า แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับเบอร์ลี่กับมิดเดิลสโบรนะครับคู่นี้เน้นไปได้เลยนะครับที่เบอร์ลี่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับและนี่ก็คือบทสรุปทั้งหมดนะครับและก็ถ้าใครอยากได้เป็นตัวเน้นตัว วี ไอ พี นะครับที่แบบเน้นมากกว่านี้นะครับที่จารย์แปงวิเคราะห์มาแล้วแบบแน่นอนชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาขอกันได้ในทุกๆวันนะครับที่ แอท เค เค จี แปดแปดแปด ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำนะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับพร้อมของรางวัลแจกเพียบเลยนะยิ่งจะใกล้ปีใหม่แล้วเนี่ยทางเอ่อทางพวกเรานะครับมีของสมนาคุณให้เพียบเลยนะครับกับการสมัครใหม่ครั้งแรกนะครับอาจจะสมัครได้หูฟังได้อะไรแบบนี้นะครับมีแน่นอนนะครับแจกจริงนะส่งจริงไม่มีติงหนังนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาร่วมสนุกนะครับอยากเข้ามาพูดคุยกันกับผมเนี่ยก็มาได้เลยนะครับที่แอปดำ TikTok นะครับในทุกสี่ทุ่มของทุกวันนะครับที่แอดที่ชื่อช่องว่าเก่งก่อนเกม by จารย์แปง วี สาม นะครับมีไลฟ์สดทุกวันด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ไงขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ